อ่ะใครจะได้ โอ้ยโดนหน้า ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย เข้าแล้วเข้าแล้ว1-0แล้ว ดีใจใหญ่ดีใจใหญ่ อ้าว1-1แล้ว พอได้แล้วเข้า ใครจะแย่งพ่อได้บ้างใครจะแย่งพ่อได้บ้าง โอ้ยเข้าอีกแล้ว พ่อเล่นเก่งนะเนี่ยตอนเนี้ย เป็นไปได้ไงดูดูดูเข้าไหมเข้าไหมเข้าเถอะเข้าเถอะขอร้อง ยิงเลยยิงเลย โอ้ไม่เข้า ตอนนี้2-1นะคะพ่อ2ซ็อกเกอร์1วางแผนวางแผน โอ้ยรอดขารอดขา ได้ค่ะจะแย่งได้ จะเข้าจะเข้าละ ไม่เข้าซ็อกเกอร์เก่งมาก ได้แผลไหม
ไม่ไหวละ
เหนื่อยละ
เอาน้ำมานี่
พ่อชนะนะเนี่ยทีเนี้ยพ่อเก่งนะเนี่ย
ครึ่งแรกนำอยู่ 2-1
อ่ะดูหน้าตาคนเก่ง วันนี้เก่งวันต่อไปอ่ะ
ครึ่งหลังเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วทำไม
ลาเต้ครึ่งหลังเริ่มแล้วครึ่งหลังอ่ะ
เร็วมาก
เอาไป
เริ่มเลย ครึ่งหลังดูนะว่าใครจะชนะอ้าวเริ่มแรกก็ล้มเลย มันเป็นไปได้ยังไงโอ้ยล้มอีกแล้วน่าจะตั้งใจล้ม ใครจะได้ใครจะได้
แค่เนี้ยเฮ้ยโอ้โหเร็วว่ะ
อ่ะเสมอ
2-2ละ
เอา2-2เหรอ2-2เริ่มแรกมาก็2-2เร็วมากเลย3-2แล้ว
เท่าไหร่
2-3
2-3พ่อได้2ใช่ไหม เก่งว่ะ
เห็นไหม ยิงโอ้ย ไม่เข้าอีก โอ้ยเข้าแล้ว 4-3แล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เท่าไหร่นะ
เข้าแล้ว
เท่าไหร่
4-2
4-2ไม่ใช่ 4-3หรอกเหรอ
เขาเพิ่ง2
พอ2แล้วก็4หิวข้าวจนจะกินหญ้าอยู่แล้วเนี่ย
อะไรหรอ
หิวข้าวจนจะกินหญ้าอยู่แล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวก่อนสิ เอาสรุปผลการแข่งขันวันนี้เป็นไง สรุปเป็นไง
สรุปคือซักเกอร์ชนะ 4-2
4หรือ5
5เหรอ
4เหรอ 4-2